ตอนนี้ก็พร้อมดำเนินการเคลื่อนย้ายแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับนะไปไปลุย การเคลื่อนย้ายกันต่อนะครับ ถึงเวลา โยกย้ายนะครับ
เด้อพี่น้อง
เด้อประจำจุดประจำจุด
ไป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 
มาเด้อมาเด้อ โอ้โห หักหักวัดบ่ได้ลุงขั้นหักหักอ่อน อ่อนอ่อนอ่อนบ่ได้
พอได้จับก้อยกันนะ
นี่สั่นนี่น้ำเขาอะไรเขาอะไร
โอ้ย มาว่านี่
ข้างหน้าเบาข้างหลังมาถ่าย
มาได้ยังไง
ไปใช้นี่
โละไม่ลง
จุดเดิมจุดเดิม
มามา
มาเพิ่มก็เข้าจุดใหม่เลย
โอ้เขานั่นแหละ โละมาได้ไหม เอายัง ระวังบันไดด้วย
ลองยกดูก่อน
หนึ่งสองสาม มาพี่แน่
ได้ไหม
ไม่ได้
ข้างในไม่ได้
เดี๋ยวมันข้ามมันข้ามมันไหน
ข้าง
บันไดออกก่อน
ข้างเบานี่นี่
สว่านนี่สว่าน
นี่นี่ตรงนี้ไม่มีคน
สว่านนี่ครับ
สว่านโต๊ะนี่ยิงออกเลย หัวบล็อกบ่
นี่ตรงนี้มันจะหนักตรงนี้
กดแน่น
อืม
ๆห่วยขึ้นไป
เข้าไปที่บัวนั่นจ้ะ ที่บัว
จับออกจับเข่า
ก็ยกขึ้นไม่ได้เหรอ
ถ้าเข้ามันก็ไปทางขวา
ว่าบ่ได้เลย
เข่า ออกนะเด้อออกถูกแล้ว
นี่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 
มีจะตัว
ติด
เสือไปเอาก้อนตีมาให้เนี่ยในใต้รถเสือ มันรู้แล้วมันรู้แล้ว ก้อนตีมา
เออ
ทีเดียวแม่พังทีเดียวตับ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 หล่น
ผมจะตับเลยนะ มันท้อที่ซอดไปได้ข้างหลัง
ตับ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 
เออเป็นตัวอย่างดู ตับเด้อ เห็นบ่ฮะ ลุย
แล้วหลุดแล้วครับ
เอาเรื่องมาตีนี่
กันมาซ้ำที่หลังเจ้าก็บอกได้แล้ว
เอาป่าเลย
ตัวนี้เดี๋ยวสั่ง
ของคันนอดออกแล้วยังจะไปติดอยู่
มาไปยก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 
นับด้วย
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ลุงยังไม่ได้กลับ
เอาละบ่
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
โอ้ย เบาไป
พูดจะดีขึ้นมาว่า
เก็บเกือบเก็บตีนเดี๋ยวเดี๋ยวระวังตีนกันเลย
หมุนหมุน
ไป บนบนบน บนเดี๋ยว
วางก่อน
เดี๋ยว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 
หมดแรงกัน
ถอยเลยมานี่
สามจังหวะสามจังหวะสอง
ทางนี้ก็สุดยอดเนาะ
เอาต่อเดี๋ยว
เอาเลยสองสาม
บอกลุงอยู่ว่า
เดี๋ยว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 
บล็อกมา
บล็อกบล็อกบล็อก
บล็อกมาบล็อกแค่นี้
เอาเอา
เอามันบล็อกมีจังหวะนี่ยก
นี่ยายไปไหนล่ะ
หนึ่งสอง
ทางนี้ทางนี้ นี่อันนึงนี่
ดันเข้าไปดันเข้าไป
ได้เลยบอก
อ๋อลงลง
เอาตัวนี้เอาเข้าไปอีกเด้อ
ไปข้างหน้า ไม่ได้เอาคนหินออกเลยนี่ บอกก้อนหินฝั่งนี้มันคาก้อนหินฝั่งนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งหนึ่ง
บ่ได้ทางนี้ไม่ได้ยก
เอานี่เคลียร์เอาเคลียร์
เดี๋ยวนี่ติดเลยแหละ
อย่างนั้นอีกปล่อยลงมาดิ
เออ หนึ่งสองเอ้าเคลียร์ออกก้อนหินน่ะ บอกก้อนหินอยู่บนหน้าอยู่บนหน้า หลุดแล้วมั้ง หลุดแล้ว
หอบแฮกๆเลยครับ
อ้าวมาอีกแล้ว
ขอฝากเป็นกำลังแรงใจด้วยนะครับอดิศรแฟมิลี่ nukkyfamily บอสอนสตอรี่นะครับ ฝาก ที พี Coffee ที พี โกโก้แล้วก็เสื้อของปู่ปาริจิตด้วย ย้าย ระหว่างรอเทปูนนะครับ เอฟ ซี ลุงก็ชวนย้ายนะครับ ลุงก็ชวนย้าย
ใช่เพราะขาเรา
ย้ายศาลา
มันทีพีแหม
อันนี้ก็ต้องใช้เวลาคนอยู่กันเยอะๆนะ เอฟ ซี ถึงจะย้ายได้ คนเดียวไม่ได้ครับ งานนี้งานใหญ่ครับ งานสร้างนะครับ งานช้าง
ด้วย
นะครับ
เสือถึงกับเดินโอ้โห เดี๋ยวจะมีงานช้างมาอีกฮะรถต่อรถปูนฮะ
นี่หกโมงแล้วนะ เอาอีกบ่
จ้ะก็คงจะประมาณ
เอาตอนนั้นอีกบ่ มาคนเยอะกันมา
ต้องย้ายไปไป ยกเลย
คุณลุงย้ายหมดเลยเลย
เสียไปใส่
มันต้องถอดไฟหรือเปล่า
ไฟพุ่นแล้ว
ถอดสิเต็มเลย
ไฟหอดไฟฟ้าพุ่นแล้ว
เอาบอก
ถอดหมดเลยเหรอ
โอ้งั้นก็
เอา
ต้องจัดการก็ต้อง
ถอดมือไอ้ตัวนี้เลยเหรอครับ
แต่มันจะเป็นทางเข้านะ
เขาก็ต้องตัดออกหมดแล้วครับต้องมาเดินไม่เอา
แกเอามานี่
ถอดสายไฟออกไฟไฟออก
อืม ถ้าย้ายก็ต้องได้ย้าย
คนคนหลายนะเบิ้งมามา ไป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 
เดี๋ยวจะอ่า
เอาครับ
ใครใครใครแจ้งไป
เอาย้าย
อ่า
รถรถ
เลยก็ห้อยต้องติ้งไว้อยู่นะ
อ้าวถอยรถถอยอะไรละครับ
อ่าถอยถอยรถบอ ถอยรถไปไหน
บ่ไอ้ ไอ้ควงมันอยู่ท้ายรถ
อ๋อไขควงอยู่ท้ายรถ อ่ะ
ตัดออกเลยนะให้ที่ที่เขามาต่อให้ใหม่ก็ได้
อ่ะ
ติดสามหลังเลยค่ะ
เอามาติดกันเหรอ
จ้า
โอเค อ่ะย้ายก็แจ้งย้ายเผื่อด้วยนะครับ <laughs> เออแล้วค่อยจ่ายตังค์รอบเดียว <laughs> จะได้มารอบเดียว ก็ตั้งแต่ติดไปนะครับสายสีขาวนี้นะครับตั้งแต่ศาลาคุณยูโรมานะครับเราก็ ออกค่าสายนี้นะครับนะ มาแล้วก็ได้ใช้ Wi-Fi เนาะก็ว่าถ้าไม่มี Wi-Fi นี้เราตะกอนนะฮะเราลำบากมากเลย เอฟ ซี ต้องวิ่งออกไปนู่นนะครับข้างนอก นะครับ
โอ้
ตอนนี้เราก็ยกย้ายปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์นิดหน่อยนะครับ โอ้ ลุงถึงขนาดตบมือให้นะครับนะคนสวนมาใหม่นะครับ
ใคร
คนสวนมาใหม่คนสวนมาใหม่
โอ้ย
คนสวนมาใหม่ครับ โอ้โหแอดมินน้อยทำงานแล้วครับ โอ้โหช่วยงานเต็ม <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับนะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้กันด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนุกกี้แฟมิลี่กันด้วยเด้อนะครับอดิศรแฟมิลี่รายงานนะครับนะสถานน้องนาคุณลุงพลนะฮะ เรารอเทปูนกันต่อนะครับฝากไปชมคลิปย้อนหลังด้วยละกันนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ฝาก ที พี Coffee ที พี โกโก้เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะครับสั่งซื้อสินค้าได้ในนามช่องอดิศรแฟมิลี่ครับ